ครับ
ก็ได้ประกาศดูเดือดก็เป็นปลอบใจหน่อยหนึ่ง
<laughs> บอก
จริงจริงๆนะน่าจะยกให้ผมแบบน่ารักน่ารัก
ก็ ฮะ
ผมเลิกมวยวันนี้ผมเลิกมวย
เลิกมวยยังไง
ช่วยไม่ได้
ผมเลิกแล้วศิษย์สารวัตรเสือ
เฮ้ย ทำไมล่ะครับ
มันหลายอย่างมันกดดันหลายอย่าง
ยังไง
มันชกยากแล้วก็ทำมวยยาก แล้วมัน
เหรอหมดกำลังใจตอนไหนเนี่ย
ไม่ได้หมดกำลังใจหลายไฟต์แล้วที่พยายามจะ เลิก ว่า
ผ้าวางไว้เดี๋ยวปิว
มัน ผมว่ามัน
เหรอ
ไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรมผมว่ามันไม่เป็นกลางเท่าไหร่หลายๆอย่าง
หลายๆอย่าง
คือผมไม่ได้ว่านะผมสงสาร FC ผม
อืม
ถ้าผมมีความสงสาร FC ผม คือน่ะถ้ามันแพ้เนี่ยหรือว่ามันอะไรเงี้ยมันไม่ได้ว่า
อืม
หลายๆอย่างที่ผมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะออกลูก ไม่เป็นธรรมอะหลายๆอย่างสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยไม่เป็นธรรมผมก็
อืม เออ
ขอยุติค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็คือตั้งแต่เดี๋ยวนี้
อ่าอ๋อโห
ใช่ครับใช่
ผมใจหายนะเนี่ย
ก็คือ ผมไม่
เพราะศิษย์สารวัตรเสือเนี่ย
ใช่ ผมไม่ขอ
เป็นค่ายที่แฟนมวยเชื่อถือมากนะ
คือผมทำให้เขาเสียใจเพราะว่าก็คือจริงๆอ่ะจริงๆมวยวันนี้มันต้องเสมอได้
อืม อืมใช่ไอ้พวกเราอืม
จริงๆอ่ะ คือจริงๆเนี่ยผมแพ้ตรงไหนผมแค่โดนเตะสองนับก็นับไปดิ แล้วก็คือจริงๆอ่ะ คือผมไม่ได้ว่ากรรมการนะ
อืม
แต่มันจะออกเป็นแบบนี้ตลอด
อ๋อ
ผมยุติการใช้ค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือ เดี๋ยวนี้
ตั้งแต่ โอเคครับผม โอเคครับผม
เพราะว่ามัน FC ผมเนี่ยเขารักผมผมไม่อยากทำให้เขาเสียใจไม่ต้องตามคือมวยผมน่ะ
อืม
คือมันมีการเล่นการพนันผมสงสารเขาถ้าเขาเล่นเป็นกีฬาหรือว่าอะไรเนี่ยตัดสินเป็นกีฬาเนี่ยผมจะได้พัฒนานักมวยถูกสั่งงานถูกอะไรถูกอย่างนี้
อืม ครับผมครับ
ผมว่ามันอะไรที่มันเป็นกลางได้เนี่ยคืออะไรที่เพียงผมเพียงพล้ำนิดนึงเนี่ยแพ้เลยผมไม่เข้าใจหลายครั้งแล้ว
อ่า คุณรู้สึกอันนี้น้อยใจใช่ไหมครับ
น้อยใจ
ครับผมโอเคครับผม
เพราะฉะนั้นก็คือ ช่วยผมไม่ได้แล้วไม่ต้องช่วยผม
โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ